เพิ่งรู้ความหมาย พัทยา แปลว่าอะไรย้อนที่มาสมัยพระเจ้าตากตอนแรกไม่ได้ใช้ชื่อนี้ เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จัก พัทยา เมืองท่องเที่ยวที่มีหาดทรายและชายทะเลชื่อดังระดับนานาชาติตั้งอยู่บนฝั่งทะเลตะวันออกของอ่าวไทยพัทยาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษแห่งหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งอีกแห่งหนึ่งคือกรุงเทพมหานครพัทยาอยู่ในเขตอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีถือเป็นทะเลที่สวยงามและอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพแต่หลายคนอาจไม่ทราบว่าพัทยาหมายความว่าอะไรและมีที่มาอย่างไร ชื่อ พัทยาเริ่มต้นจากเหตุการณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาให้พม่าสามเดือนพระเจ้าตากสินขณะนั้นยังเป็นพระยาวชิราปราการ เจ้าเมืองกำแพงเพชร เห็นว่ากรุงศรีอยุธยาอ่อนแอจึงตัดสินใจรวบรวมสมัครรบพวกออกไปตั้งหลักใหม่เพื่อกลับมากู้กรุงคืนพระยากำแพงเพชรเริ่มเคลื่อนทัพออกจากค่ายวัดพิชัยมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้สู้พลางร่นถอยหนีการตามล่าของทหารพม่าจนกระทั่งเข้าแขวงเมืองชลบุรีพระยากำแพงเพชรหยุดพักทัพที่บริเวณหน้าวัดใหญ่อินทารามในปัจจุบันและเดินทัพมุ่งตรงไปยังจันทบุรีระหว่างทางได้พัน ก็ที่บ้านหนองไผ่ตำบลนาเกลือแขวงเมืองบางละมุง ตามพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถลคล้ำสองกล่าวว่าขณะที่นายกลมเป็นนายชุมนุมคุมไพร่พลอยู่ที่นั่นตั้งทัพคอยสกัดพระยากำแพงเพชรแต่เมื่อพระยากำแพงเพชรตรงเข้าไปนายกลมเกิดเกรงกลัววางอาวุธและเข้าระวมกองทัพพระยาแพงเพชรจากนั้นทัพได้หยุดประทับณสถานที่ที่มีหนองน้ำครั้นรุ่งขึ้นนายกลมจึงนำไพร่พลหมื่นหนึ่งนำทัพไปถึงตำบลหนึ่งและหยุดพักหนึ่งคืนวันต่อมาจึงเดินทัพมาถึงนาจอมเทียนและทุ่งไก่เตี้ยสัตหีบโดยหยุดพักแรมแห่งละคืน ชาวบ้านเรียกตำบลนี้ว่าทัพพระยาและเปลี่ยนมาเป็นพัทยาเนื่องจากบริเวณที่พระยาตากมาตั้งทัพนั้นมีลมทะเลชื่อลมพัทยาซึ่งพัดจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือในต้นฤดูฝนจึงเรียกสถานที่นี้ว่าหมู่บ้านพัทยาต่อมาคำว่าพัทยาได้เขียนใหม่เป็นพัทยา เหตุการณ์สำคัญที่ทำให้พัทยาเป็นที่รู้จักไปทั่วเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เมื่อรถบรรทุกทหารอเมริกันประมาณ สี่ถึงห้า คันบรรทุกทหารเต็มคันรถจากจังหวัดนครราชสีมาซึ่งมีฐานทัพของทหารอเมริกันอยู่มุ่งหน้าสู่พัทยาและมาเช่าบ้านตากอากาศของพระยาสุนทรบริเวณตอนใต้ของหาด โดยผลัดกันมาพักผ่อนเป็นงวดงวดงวดละสัปดาห์จากพฤติกรรมของทหารอเมริกันเช่นนี้ทำให้พัทยาเริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ท่องเที่ยวตากอากาศจากสภาพหมู่บ้านชายทะเลที่เงียบสงบก็พลันเปลี่ยนมาเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับนานาชาติ